สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับโบกับพี่พีกันอีกแล้วนะคะ ก็โบนะคะ เสียพันธ์ประดิษฐ์กุล แล้วก็พี่พีนะคะ คุณพิรัตน์ยืนยงพิสิทธิ์นะคะ วันนี้เราสองคนมาจากทีม BLS GlobalInvesting นะคะ จะมาอัปเดตสถานการณ์สหรัฐฮ่องกงแล้วก็เวียดนามนะคะ ก็วันนี้เรามีชื่อไลฟ์นะคะว่า Global Weekly Update Bond Yield สหรัฐสูงสุดรอบปีนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่พีจะเล่าให้ฟังค่ะ พี่พีมีอะไรอยากจะพูดกับนักลงทุนทุกท่านก่อนที่จะเข้าไลฟ์กันไหมคะ
ครับ ก็ เอิ่ม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามากันในหัวข้อ Bond Yield สหรัฐนะครับ สูงสุดรอบปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ค่ะ
มันจะทำ อะไรต่อตลาดหุ้นหรือไม่นะครับ ว่า เอ่อ จะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าในการที่ Bond Yield เนี่ยปรับมีแนวโน้มปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาเริ่มกันที่ เอ่อ ภาพรวมนะครับ ตลาดหุ้นต่างประเทศในสัปดาห์ที่แล้วก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เอิ่ม ถ้าเรามาดูทางฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ดัชนีหลักของเขานะครับ จะเห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยเป็นดัชนีเดียวนะครับ ที่ปิดบวกไปได้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าทรงๆแหละน้องโบนะครับส่วน
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ เนี่ยอาจจะปรับลงนะครับ เมื่อเทียบกับดาวโจนส์เนี่ยก็ปรับลงไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ปรับลงเยอะกว่าหน่อยนะครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็มาจาก เอ่อ การที่เกิดความกังวลนะครับ ถึงเรื่องของ เอิ่ม อัตราผลตอบแทนนะครับ พันธบัตรรัฐบาล ของสหรัฐเนี่ยอายุ สิบ ปีนะครับ ที่ปรับตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ล่าสุดอยู่ที่ประมาณระดับ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมีกราฟดูในหน้าถัดไปนะครับ
อืม
มากันที่ของทางฝั่ง ตลาดหุ้นฮ่องกงกันบ้างนะครับ ทางดัชนีฮั่งเส็งเนี่ย ก็บวกได้นะ บวกเป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกันแล้วนะครับ ก็เอิ่มบวกไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอ่อหนุนโดยนะครับ พวกหุ้น หุ้นกลุ่มสื่อสารนะครับ ที่ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ปรับลงกันเยอะๆนะครับ เพราะว่า เอ่อโดน blacklist นะครับจากทางฝั่งสหรัฐเนี่ย แล้วก็เอ่อทำให้นักลงทุนอเมริกันเนี่ยไม่สามารถลงทุนในหุ้นสื่อสารจีนต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก China Mobile นะครับทางนี้นะครับเอ่อเหมือนว่านักลงทุนจีนเนี่ยเขามองว่า ประเด็นดังกล่าวเนี่ยไม่ได้กระทบต่อปัจจัยพื้นฐานนะครับก็ทำให้หุ้นเนี่ยฟื้นกลับมาได้พอสมควรนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ตัวผิงอันด้วยนะครับตัวผิงอันเนี่ยที่เราออกรายงานไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับหุ้นก็ปรับขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับบวกไป
ค่ะ
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเมื่อ
อืม
เมื่อในสัปดาห์ที่แล้วเนาะนะครับก็เอ่อเราก็เห็นว่าทางการที่ Bond Yield เนี่ยปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะส่งผลดีต่อพวกหุ้นประกันเช่นกัน นะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับก็ฟื้นเด่นเลยทีเดียว
โอ้โฮ บวกห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เนาะ น้องโบบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเอ่อ ก็หลักๆเนี่ยก็มีข่าวดีนะครับที่ทางการเวียดนามเนี่ยเขาได้อนุมัติแล้ว นะครับในการนำเข้าวัคซีนของ AstraZeneca นะครับจำนวน เอ่อ สองแสน โดสนะครับเป็นล็อตแรกนะครับจากล็อตทั้งหมดเนี่ยสามสิบล้านโดสนะครับก็ถือว่าเร็วกว่าที่เราคาดไว้เนาะนะครับเราเคยมองว่าเอ้ย น่าจะเข้ามาช่วงกลางๆปีหรือเปล่านะครับสำหรับวัคซีนเนี่ยของเวียดนามในเวียดนามเนี่ย นะครับอันนี้ก็คาดว่าน่าจะนำเข้าได้ภายในเดือนนี้แหละนะครับสำหรับเอ่อล็อตแรกนะครับจำนวน สองแสน โดสนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยฟื้นเด่นขึ้นมานะครับในส่วนของสินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับด้านขวามือเนี่ย อี ที เอฟ นะครับแต่ละประเภทเนี่ยก็ เอ่อจะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็เอ่อมีภาพของการ พักฐานนะครับก็จากประเด็นเรื่อง Bond Yield นะครับแต่ภาพรวมทั้งปีตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับสำหรับตลาดหุ้น นะครับในส่วนของทองคำนะครับก็อาจจะลงเยอะหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ประเภทอื่นนะครับเอ่อน้ำมันนะครับน้ำมันก็เริ่มพักๆแล้วนะครับหลังจากที่เป็นเอ่อสินทรัพย์ที่เรียกได้ว่าบวกเด่นจริงๆนะครับในตั้งแต่เปิดตัวปีนี้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประเด็นเลยสำคัญเลยนะครับเรื่องของ Bond Yield
ได้เลยค่ะ เริ่มจากทางฝั่งสหรัฐของบอนเรื่องของ Bond Yield กันก่อนเลยค่ะ
ครับก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าเอ่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในทางฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับก็โดนเรื่องความกังวลเรื่องของ Bond Yield เอ่อ Treasury Yield นะครับของทางฝั่งสหเอ่อผลตอบแทนนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับอายุสิบปีนะครับที่ปรับขึ้นอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับล่าสุดข้อมูลข้อมูลณวันศุกร์ที่แล้วนะครับก็เอ่อถ้าเราดูจากกราฟด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นเป็นเทรนด์ที่เป็นแนวโน้มขึ้นมานะครับจากจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณเดือนมีนาคมในปีที่แล้วในช่วงที่เกิดโควิดหนักๆนะครับก็ จริงๆเนี่ยการปรับตัวขึ้นมานะมันก็เป็นสัญญาณนะครับเรื่องด้วยเรื่องของเศรษฐกิจนะครับสภาพเศรษฐกิจเนี่ยที่ที่มันฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วอยู่ในช่วงของเรามองว่าเป็นช่วงของ expansion cycle นะครับก็อยู่ในช่วงขยายตัวนะครับหลังจากผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับก็มันก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่ที่เปิดเกิดขึ้นโดยปกตินะครับในช่วงช่วงที่เศรษฐกิจกำลังขยายตัวเนี่ยก็เราก็จะเห็นภาพของเอ่อ เอ่อผลตอบแทนนะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยพวก ระยะยาวหน่อย สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะปรับขึ้นมานะครับในขณะที่พวกระยะสั้นเนี่ยอาจจะ stable หน่อยนะครับเพราะเพราะว่าเอ่อทางเฟดนะครับเขายังไม่มีนโยบายพวกขึ้นดอกเบี้ยระยะสั้นนะครับในในใกล้ๆนี้นะครับเราเชื่อว่ามันจะเป็นภาพของ yield curve นะครับที่ชันขึ้นนะครับซึ่งมันส่งผลอะไรนะครับก็จริงๆถ้า implication ของมันเนี่ยมันจะเป็นการ แสดงถึงแล้วกันนะครับว่า เศรษฐกิจเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขยายตัวนะครับแล้วก็ไอ้พวกที่หุ้นเทคนะครับหรือหุ้นที่ valuation แพงๆเนี่ยนะครับ พี อี แพงๆเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบไปนะครับถ้าเราไปดูพวกหุ้นเทคเนี่ย performance ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยอาจจะติดลบได้นะครับเพราะว่าโดนเรื่องประเด็นของ Bond Yield เนี่ยมันกดดันอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูสัดส่วนของหุ้นเทคนะครับอย่างตัว
ค่ะ
เอฟ เอ เอ เอ็น จี เนี่ยหรือว่า แฟง เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับในในดัชนีของ ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็ ทำให้เนี่ยเรามองว่าภาพในระยะสั้นเนี่ยดัชนีหลักของสหรัฐเนี่ยอาจจะมีภาพของการพักฐานนะครับก็เรามองว่าอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เรามองเป็นระยะสั้นนะครับก็เราเชื่อว่าถ้าพักลงไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสฟื้นกลับมาไปต่อได้ นะครับแล้วก็ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับเรื่อง เอ่อ Bond Yield สหรัฐนะครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับแล้วก็หยิบกราฟมาให้ดูของทาง FactSet เนี่ย ก็ อันนี้นะครับ มันจะเป็นการหา price reaction นะครับเรียกได้ว่าเอ่อพูดง่ายๆก็คือการตอบสนองนะครับต่อของราคาหุ้นเนี่ยต่อเหตุการณ์เรื่องของการประกาศงบ ไตรมาสสี่นะครับปีที่แล้วเนี่ย ที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับเราจะเห็นว่า แท่งกราฟแท่งขวาสุดเลยเนี่ย เฉลี่ยนะครับโดยภาพรวมของหุ้นในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ประกาศงบดีกว่าคาดนะครับจะเห็นว่าช่วงเวลาตั้งแต่สองวันก่อนจนถึงสองวันหลังรายงานงบเนี่ย ราคาหุ้นจะโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะเคลื่อนไหวนะครับติดลบประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยน้องโบถ้าถ้าหุ้นดีเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องประกาศงบออกมาดีเนี่ยส่วนใหญ่ราคาหุ้นควรจะขึ้นเนาะ
ค่ะ ขึ้นใช่
อืมแต่อันเนี้ย
อืม
ณปัจจุบันเนี่ยรายงานงบไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะ
ค่ะ
reaction เนี่ยมันจะมาในเชิงลบหน่อยนะครับซึ่ง ซึ่งก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลเนาะที่ที่ที่น่าจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะดูตึงๆและ valuation เริ่มตึงๆนะครับก็
อืมอืม ค่ะ
โอกาสพักฐานในระยะสั้นก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะครับก็ก็หยิบมาให้ดูนะครับว่าเนี่ยถึงแม้ว่าจะรายงานงบออกมาดีกว่าคาดเนาะแต่ก็จะเกิด
อืม
กับติดลบซะงั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ <chuckles>
เอ่อเป็นน่าจะมองเป็นการขายทำกำไรด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อดัชนีมันเริ่มตึงๆแหละนะครับ
ค่ะอ่ามาดูกันต่อที่ยอดค้าปลีกกันบ้างค่ะ
สำหรับยอดค้าปลีกนะครับ Retail Sales เนี่ยเดือนมกราคมนะครับ เอิ่ม ถ้าเราดูเป็นตัวเลข month on month นะครับ หรือเป็นรายเดือนเนี่ย ก็จะเห็นว่าเดือนมกราคมเนี่ย กราฟแท่งนะครับ ขวาสุดเนี่ยก็โตไป ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โห
อืม
จากที่ติดลบมา สาม เดือนก่อนหน้าเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าร้อนแรงมากๆนะครับ สาเหตุหลักเลยมาจากการที่ถ้าใครจำกันได้เนี่ยในช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ที่ เอิ่ม คุณทรัมป์เนี่ยเขาก็อนุมัตินะครับ เอ่อ นโยบายนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมวงเงินประมาณ เก้าแสน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่สองนะครับ นับจากชุดแรกเนี่ยช่วงโควิดเดือนมีนาคมปีที่แล้ว นะครับ ก็ เอิ่ม มีการให้เช็คนะครับ หรือให้เงินเยียวยาเนี่ยประมาณ หกร้อย ดอลลาร์นะครับ ต่อคนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ น้องโบ โห น่าอิจฉาเนาะ <laughs> นะครับ
<chuckles> เป็นคนสหรัฐทันไหมคะพี่พี
โอ้โฮ น่าจะยากเนาะต้องไปอยู่ที่นั่น
โอ้ยากเลย <chuckles>
นานเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เนี่ย เอ่อ ทำให้ พวกค้าปลีกเนี่ย ก็คนได้เงินมา เงินเยียวยามานะครับ แล้วก็เอาไปใช้จ่าย จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ ก็ทำให้ตัวเลข Retail Sales เนี่ย พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ ใน ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็ เอ่อ เป็นเรทที่สูงสุดนะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับ ก็หยิบมาให้ดูนะครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้าในช่วงต่อไปเนี่ย นโยบายของไบเดนเนี่ย เราอาจจะเห็นตัวเลขพุ่งขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าวงเงินเนี้ยมากกว่าครั้งนี้อีกนะครับ วงเงินครั้งต่อไปเนี่ย American Rescue Plan ของไบเดนเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย ก็ วงเงินเยอะกว่านี้อีกนะครับ เกือบ สอง สอง สองเท่ากว่าเลยนะครับ ดูว่าตัวเลข Retail Sales จะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ อ่ามาดูกันที่ของฝั่งฮ่องกงกันบ้างค่ะมีข่าวลือว่าเสี่ยวมี่จะเข้าสู่เอ่อตลาดรถยนต์ อี วี หรือเปล่าหรือเปล่าคะพี่พี
เรียกได้ว่าตลาดรถ อี วี เนี่ยร้อนแรงจริงๆเนาะน้องโบ
ใช่ค่ะมีแต่คนอยากเข้าไป
เนาะ Apple เนี่ยก่อนหน้าเนี้ย เออ Apple ก่อนหน้านี้ก็
อืม
เหมือนจะมาทำ อี วี เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น Xiaomi แล้วนะครับ ก็ เอ่อ รถเขาก็สวยเนาะ ดูด้านขวามือเนี่ย อันนี้เป็นเป็นภาพ
โฉบเฉี่ยว
ภาพคาดการณ์เฉยๆเนาะ
ค่ะ
หยิบมาให้ดู มันมีตาโลโก้ของ
<chuckles>
Xiaomi ด้วยนะครับ ก็ เอ่อ จะเห็นได้ว่าภาพนี้เนี่ย เอ่อ พวกบริษัทเทคต่างๆเนี่ย เหมือนพอเขามีเทคโนโลยีในมือเนี่ย พอสมควรแล้วเนี่ย เขาก็อยากที่จะขยายธุรกิจออกไป เอ่อ มากขึ้นนะครับ พวกรถผู้ผลิตรถ โอ อี เอ็ม เก่าๆเนี่ย อาจจะต้อง เริ่มหนาวๆสั่นๆบ้างแล้ว เพราะพวกหุ้นพวกบริษัทเทคเหล่านี้เนี่ยมัน
อืม
เอ่อ เอ่อ พอมันเป็นบริษัทใหญ่เนี่ย พอ เอ่อ พวกนี้เขามีเงินสดเยอะด้วยนะครับ เพราะเขา เวลาเขาจะทำขยายธุรกิจอะไรเนี่ย เขาจะทำได้สบาย นะครับ เขามีโน้ตฮาวเรื่องเทคโนโลยีด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ เอ่อ วงการเนี่ยรถ อี วี เนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Xiaomi ทางอันนี้เป็นข่าวลือนะครับ ทางบริษัทเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเอ่อ
ค่ะ
จริงใดๆนะครับ ก็เหมือนทาง ซี อี โอ คุณเหลยจุนเนี่ยนะครับของทางเสี่ยวมี่ก็เคยไปพบอีลอน มัสก์ด้วยเนาะเมื่อประมาณเจ็ด
อืม
เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วนะครับก็เอ่อก็ถือเป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจเนาะเสี่ยวมี่ก็อาทิตย์ที่แล้วก็ราคาหุ้นก็บวกไปเกือบ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้ โอ้โห
ค่ะ ต้องตามมาดูกันเนาะว่าจะมีรถยนต์
ครับ
อี วี ของเสี่ยวมี่จริงๆหรือเปล่า
อืม
<laughs> ค่ะต่อมาที่
ใช่
Tencent กันบ้างค่ะพี่พี
Tencent นะครับ Tencent เนี่ยหุ้นที่เราชอบอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เอิ่มเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็มีการเผยนะครับ ตัวเลขเนี่ย Tencent เนี่ยเป็นบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ของทางฝั่งจีนเนี่ย
อืม ค่ะ
น้องโบเคยเล่นหรือเปล่านะครับ เกมที่ top rank ขึ้นมาเนี่ย เกมที่สร้างรายได้สูงสุด
อาร์โอวีหรือเปล่าคะพี่พี Honor of Kings อะ
อาร์ โอวี
อืม
อาร์ โอ วี รู้สึกจะไม่ติดอันดับนะ ถ้าเราดู
อ๋อเหรอคะ เป็น Honor of Kings ใช่ไหม
ถ้าเราดู ใช่ เป็น Honor of King นะครับของ
ค่ะ
Tencent น่ะ โอ้โห เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับสองก็เป็นของ Tencent อีกเช่นกันนะครับ พี่ พับจี เนี่ยที่ในไทยดังๆเนี่ยนะครับก็เป็นเกมมือถือของ
อืม
Tencent เขาเนี่ยที่สามารถสร้างรายได้สูงที่สุดในโลกเลยนะ อันนี้คือเทียบของระดับโลกเลยนะครับก็สองอันดับแรกเป็นของ
อืม ค่ะ
Tencent ที่สามารถเป็นเกมมือถือที่สามารถสร้างรายได้สูงที่สุดในโลก
อืม
นะครับเดือนมกราคมนะครับ
ค่ะ
ก็โอ้โห เรียกได้ว่าเจ๋งเลยเนาะ เกมของ Tencent เนี่ย
เจ๋งจริงๆ
แต่ละเกมที่เขาผลิตมานะครับ
ค่ะ
ถ้าใครเป็นขาเล่นชอบเล่นเกมเนี่ย ก็อาจจะ
ต้องเคยเล่นแน่นอน
ชอบหุ้น Tencent ก็เป็นได้เนาะ
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ
นะครับ
ต่อมามาดูกันที่เวียดนามกันบ้างค่ะ
อ่ะ เวียดนามนะครับ ก็อันนี้เป็นข่าวของทาง เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับก็มีสัปดาห์ที่แล้วมีการเผยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
การทบทวนดัชนีของดัชนี Frontier Market ของ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยประจำไตรมาสนะครับก็
อืม
มีการเผยนะครับว่าจะมีการเพิ่มหุ้น สาม ตัวเข้าไปนะครับ สาม ตัว อันนี้จะเป็น หนึ่ง ตัวนะครับ มี หนึ่ง ตัวเป็นของเวียดนามนะครับ ชื่อว่าตัว จี วี อาร์ นะครับ เป็นเวียดนาม Rubber Group นะครับ
อื ม
ก็เอ่อทำให้เนี่ยเวียดนามปัจจุบันเนี่ยจะถ้าเพิ่ม จี วี อาร์ เข้าไปแล้วเนี่ยจะมีหุ้นทั้งหมดเป็น สิบสาม ตัวนะครับ แล้วก็ดัชนีเนี่ยน้ำหนักของหุ้นเวียดนามเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นเอ่อเวทที่มีมากที่สุดนะครับในในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Frontier Market นะครับ ถ้าถ้าใครจำกันได้เนี่ยในช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่คูเวตนะครับเขาถูกเลื่อนขึ้นไปอยู่ในเอ่อดัชนี Emerging Market แล้วนะครับ ก็ทำให้ทางเอ่อหุ้นเวียดนามนะครับก็จะเป็นน้ำหนักมากที่สุดนะครับในดัชนี
อืม
Frontier Market แทนนะครับ ก็ทำให้ในภาพของปีนี้เนี่ย Flow เนี่ยก็น่าจะไหลเข้ามานะครับ เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะทำการปรับดัชนีไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
จนถึงจนถึง เอ่อช่วงปลาย ปลายเดือนเอ่อ ปลายเดือนประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับปีนี้ นะครับก็เอ่อเป็นอีกประเด็นนะครับที่ที่ทำให้ตลาดหุ้นเวียดนามน่าสนใจมากๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแล้วแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็เน้นเน้นเลยนะครับที่จะ เอ่อ ที่จะ มุ่งเข้าสู่นะครับให้ให้เลื่อนสถานะขึ้นสู่ดัชนี Emerging Market นะครับก็เอ่อต้องเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเวียดนามจะทำได้ภายใน สองถึงสาม ปีนี้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ ต่อมามาดู WinSmart กันบ้างค่ะ
อ่ะ WinSmart นะครับ ก็เป็นบริษัทลูกนะครับของทาง Vingroup นะครับถ้าเรารู้จักกันดีนะครับ Vingroup เนี่ย เอ่อเป็น conglomerate นะครับเป็นบริษัท holding นะครับยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนามนะครับ เอ่อเขามีทาง WinSmart เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยี ต่างๆนะครับให้กับทาง Vingroup นะครับแล้วก็มีล่าสุดเนี่ยเขาได้เปิดเผยนะครับเปิดตัวเนี่ย อุปกรณ์ของเขาเนี่ยคือตัว Air Purifier นะครับหรือว่าเครื่องกรองอากาศนั่นเองนะครับถ้า ถ้าน้องโบคุ้นเคยกันดีก็เป็นของ Xiaomi เนาะที่เราใช้กันเยอะๆในไทย
อืม ค่ะใช่
ตัว WinSmart เนี่ยเขาก็มีผลิตผลิตภัณฑ์ของเขาเองนะครับไม่ต้องง้อของต่างชาตินะครับก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยที่ทางทางเวียดนามเนี่ย Vingroup เนี่ยเขาสามารถ ผลิต ผลิตผลิตภัณฑ์เองได้เนี่ย
ค่ะ
นะครับภายเอ่อภายใต้แบรนด์ของตัวเองนะครับ WinSmart แล้วก็จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยเช่นกัน นะครับ
อืม ค่ะก็ถ้านักลงทุนอยากจะซื้อหุ้น WinSmart ก็ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้มีเป็น Vingroup ใช่ไหมคะพี่ พี วี ไอ ซี เนาะ
ครับ
ค่ะอ่าต่อมาที่หุ้นเด่นมีประเด็นกันบ้างค่ะ เริ่มจากหุ้น Walmart ของทางสหรัฐกันก่อนเลยค่ะ
Walmart เนี่ยมีการรายงานงบไปนะครับ
ค่ะ
งบไตรมาสล่าสุดเนี่ย เอ่อในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็รายได้นะครับก็ยังโตนะครับโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนแล้วก็ทำสถิติใหม่ด้วยนะครับแตะไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เอ่อในส่วนของ เอ่อรายได้นะครับถ้าเราแบ่งเป็นเป็นแต่ละ segment นะครับก็คือในสหรัฐเนี่ยก็โตได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าตลาดต่างประเทศก็โตประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเรามาดูยอดขายจากสาขาเดิมเนี่ย นะครับ Same Store Sales ด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ที่ระดับประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อก็อาจจะเป็นเรทที่ถ้าถ้าเทียบกับทั้งปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นอันดับที่สามนะครับไตรมาสที่สามเนี่ยรองจากไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไปนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ที่ดีนะครับก็ในส่วนของถ้าถ้าเราดูด้านขวามือเนี่ย ถึงแม้เทรนด์ของยอดขายอีคอมเมิร์ซนะครับอาจจะเริ่ม drop ลงหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับ ช่วงประมาณโควิดเนาะไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ย นะครับที่พุ่งขึ้นมาเลยนะครับไตรมาสล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบโต หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดขายผ่านทางช่องทางออนไลน์เนี่ย ของ Walmart นะครับแล้วก็เอ่อ Walmart Plus เนี่ยสมาชิกที่ที่เรียกได้ว่าขึ้นมาคู่แข่งกับ Amazon Prime เนี่ย เอ่อ ทาง Morgan Stanley เนี่ยเขาก็คาดไว้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีสมาชิก Walmart Plus เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดหก ล้านคนแล้วในสหรัฐนะครับก็
อืมค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะแตะ ยี่สิบ ล้านคนได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับ ก็เป็นอีก เป็นอีกหนึ่งบริการที่น่าสนใจนะครับ ที่เอามาแข่งกับ Amazon Prime ถ้าเราคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในไตรมาสล่าสุดเนี่ยเขา เอ่อ กำไร Walmart เนี่ยรู้สึกจะขาดทุนไปนะครับ ประมาณ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่บุ๊กนะครับ รายการที่ เอ่อ ขาดทุนจากการขายธุรกิจ Asda นะครับ ใน ในอังกฤษนะครับ ก็เป็นรายการที่ไม่ใช่เงินสดนะครับ ก็ เอ่อ loss ไปประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็เราก็มองว่าเป็น เป็น เป็น เอ่อ เป็นรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวครับ เป็น one time แล้วก็ถ้าเราไปดูตรง top line revenue จริงๆเนี่ย ถือว่ายังโตได้อยู่ แล้วก็ทำสถิติด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่กังวล ความกังวลในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ ก็ต่อมาที่ Kerry Logistics กันบ้างค่ะ มีดีกำลังมีดีลสำคัญเลยใช่ไหมคะพี่พี
ใช่ สัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดกันไปแล้วเนาะ น้องโบ อันนี้ก็เราก็มาขยายขึ้นอีกหน่อย
ค่ะ เดทอืมค่ะ
นะครับว่า เอ่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ เอส เอฟ Holding เนี่ย บริษัทขนส่งยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ย ซื้อ Kerry Lo- มีเตรียมที่จะซื้อ Kerry Logistics เนี่ยนะครับ เข้าไปถือหุ้นน่าจะประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็มูลค่าดีลเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านเหรียญฮ่องกง
อืมค่ะ
นะครับ เอิ่ม เราก็มองนะครับว่าดีลนี้เนี่ยน่าจะเป็นบวกแหละนะครับสำหรับทาง Kerry นะครับ เพราะว่า เอ่อ ทาง เอส เอฟ เนี่ยเป็นขนส่งอันดับสองในจีนนะครับ แน่นอนว่า โน้ตฮาว ศักยภาพของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะครับ ในประเทศจีนเนี่ยใหญ่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ Kerry เนี่ยอยู่ในฮ่องกงเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยสามารถบริการขนส่งเมืองแต่ละเมืองเส้นทางของเขาเนี่ยมีประมาณ สองร้อย เส้นทาง ขณะที่ เอส เอฟ Holding เนี่ยน้องโบรู้ไหมครับว่ามีเส้นทาง
ประมาณมากกว่าสามสิบเท่าหรือเปล่าคะพี่พี
อ่า ใช่ นะครับ ก็ สามสิบ คูณ คูณ สองร้อย ไปเนี่ยจะ หกพัน ได้เนาะ โอ้โห
หกพัน
ถือว่าเยอะมากๆเนาะ เพราะว่าเขาเป็นรายใหญ่ในจีนเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ตรง ตรงนี้เองเนี่ย Kerry ก็จะได้ ได้เรื่องศักยภาพในการขนส่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าบวกต่อ Kerry นะครับ
ค่ะอ่าหุ้นตัวสุดท้ายค่ะของทางฝั่งเวียดนาม ดิจิเวิลด์ค่ะ
นะครับ ทางหุ้นตัวต่อไปเนี่ย DigiWorld นะครับ ก็เป็นอารมณ์คล้ายๆ คอมเซเว่น นะครับ ใน ในแถบ
บ้านเราอืม
ในหุ้นไทยเนาะ นะครับเป็นค้าปลีกพวกอุปกรณ์
ค่ะ
ไอ ที นะครับ โทรศัพท์มือถือต่างๆ นะครับ เอิ่ม
อืม
ไตรมาสสี่นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการรายงานงบนะครับ ว่ารายได้เนี่ยโต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับ ขณะที่กำไรก็โตเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ อานิสงส์เต็มๆเนี่ยก็คือรับมาจาก Apple เลยนะครับ ในช่วงปีที่แล้วเนี่ย ถ้าใครจำกันได้เนี่ย ทาง DigiWorld เนี่ยมีการเซ็นสัญญานะครับ ว่าจะนำเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของอุปกรณ์ของ Apple ในเวียดนามนะครับ ก็ตรงนี้เองเนี่ยทำให้ยอดขายเนี่ยโดยเฉพาะ iPhone สิบสอง เนี่ย โอ้โห ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเนี่ยได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับ ค่อนข้างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ
อืมค่ะ
ก็ทำให้ เอิ่ม ยอดขายนะครับ เดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย เดือนเดียวนะครับ น้องโบ ยอดขายพุ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ
อืมค่ะ
ก็หลักๆก็ iPhone สิบสอง เนี่ยแหละนะครับ ที่ ที่มาหนุนนะครับ ก็มี แล้วก็มีพวกโทรศัพท์มือถือของ Xiaomi ด้วยนะครับ ก็ Xiaomi ก็ทำตลาดได้ดีเช่นกันในเวียดนามนะครับ ก็เป็นสาเหตุให้เนี่ยทางรายได้เนี่ยกำไรเนี่ยครับพุ่งมาเลยสำหรับตัว ดี จี ดับเบิลยู นะครับ
ค่ะ อ่าจบไปแล้วนะคะ ก็อันนี้จะเป็นกราฟเทคนิคนะคะของทาง Walmart แล้วก็ตัว หกสามหก นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนก็สามารถติดตามที่รายงานฉบับเต็มกันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ อันนี้พรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์กันนะคะ ก็วันอังคารค่ะ ก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะ ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะ ก็หัวข้อสัมมนานะคะ ก็มีสามหัวข้อหลักๆค่ะ มือใหม่เริ่มต้นลงทุนหุ้นต่างประเทศอย่างไรให้ปังนะคะ ให้ปังเลยนะคะ แล้วก็อันที่สองเป็นมุมมองการลงทุนในปี สองห้าหกสี่ ก็คือปีนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เคล็ดไม่ลับลงทุนกับทีม BLS Global Investing ค่ะ ก็ติดตามกันได้นะคะ ก็เรามีแขกรับเชิญนะคะ ก็คือคุณเอิร์ธนะคะ คุณรัศรันธนไพศาลกิจนั่นเองค่ะ ก็สามารถลงทะเบียนนะคะ ได้นะคะ ผ่านทางอีเมล แล้วก็แล้วก็สามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook ด้วยค่ะ พี่พีมีอะไรจะ
อืมก็
อืม พูดไหม
ใครเป็นมือใหม่เนาะไม่อยากให้พลาดนะครับใครยัง
<laughs> ใช่ค่ะ
ใครยัง เอ๊ะ ยังกล้าๆกลัวๆลงทุนต่างประเทศเนี่ย ก็อยาก อยากให้ดูนะครับ สัมมนาดีๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ที่เราจัดขึ้นมานะครับ ทุกเดือนเลยเนาะ ถ้า ถ้า
ใช่
ถ้าใครที่ติดตามกันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดพรุ่งนี้นะครับ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเนาะ ก็น้องโบพูดด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวโบเป็นตัวฮาค่ะพี่พี
อ่า <chuckles> เป็นตัวฮาเนาะ แต่ได้ความรู้ด้วย
ตัวฮา
ได้ความรู้ด้วยเช่นกัน
ได้ความรู้ด้วยใช่ค่ะ ผสมผสานค่ะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะ โบกับพี่พีก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกับเราพวกเรานะคะ ได้ทุกวันจันทร์เลย บ่ายโมงสี่สิบห้านะคะ ก็ทาง Facebook Live ก็ได้นะคะ ก็วันนี้โบพี่พีก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ